อะไรคะ มันโดดขึ้นมาเนี่ยจะเอาอะไรคะ <laughs> ฮะ อุ้ย มะ มะลืมปิดกระดุมลูก <laughs> มา โดดขึ้นมานี่มา ฟิวครับ ฟิวครับ มา โอ้โหลูกชาย แต่พรุ่งนี้ เอ้ย คืนนี้เดินทางนะลูกนะ เช้าหน่อยนะ นอนบนรถนะลูกนะ นอนบนรถรอมะนะ เที่ยงมะก็เดินทางแล้วลูก แต่เราต้อง ไปเที่ยวกับป๊าป๊าที่อยุธยาก่อนนะ อืม โดดขึ้นมาเนี่ย หนูจะเอาอะไรคะ เอาหนมเหรอ มายังไม่ได้ไปโลตัสเลยลูก มาขอพักก่อนนะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่กัดมาลูก นี่นี่นี่ นี่นอนบนนี้มา นอนบนนี้เร็ว เฮ้ยเร็วกระโดดขึ้นมาหา ตัวหนักไม่เบาเลยนะเนี่ย แปดกิโลค่ะคุณผู้ชม <laughs> ว้า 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 โอ้ หมูกเย็นจังเลยโอ้โห หมูกเย็นจังเลย ทำหน้านิ่ง โอ้โห สองตัวมาอุ้มไม่ไหวลูกทีละตัวนะ โอ้ โอ้ มามา มามาแวะเชเว่นนะ มามาแวะเชเว่นซื้อขนมไม่ฟิวด้วยโอเคโอเคโอเคไม่เจอไม่ลืมนะจะไม่ลืม มาจะไม่ลืมนะ